Outlaws, we untouchable.
Animal
มันบอกว่าจะไปเมืองเมืองซอมบี้ข้างหน้านะครับ ผมเห็นมันวิ่งมาทางนี้ เราก็ต้อง <coughs> ไปดูมันนะครับ ก็ไป
สัตว์เก็บเกี่ยวคืออะไรวะ
สัตว์เก็บเกี่ยว ไม่รู้ก็คือหนังสัตว์ไง
นี่มันเป็นแบบนี้ที่รัก
<laughs> กูบอกว่า กูพา
เนี่ยที่รักมันเป็นแบบ
เออ กูพามันมาบ้าน แต่ว่าไม่ใช่บ้านเรา
มึงก็ยังมึงก็บอกดิฉันยังพูดไม่เสร็จ
เฮ้ย มัน มันพังประตูอ่ะ ถ้ามีคน เราต้องหาหินน่ะ เราต้องขุดหินนะ มันขุดหินได้ปะวะ
มึงได้เก็บของไว้ในบ้าน ฮะ
นะฮะ
มึงเก็บของไว้ในบ้านเหรอ
เออ เก็บไว้ดิ ไม่เก็บได้ไง ตายขึ้นมาทำไงอะ มันต้อง อ๋อ มันปล้นบ้านเว้ย ใครที่ล็อกประตูอยู่มันปล้น ไปปล้นบ้างดีกว่า ไม่ใช่โคตรเกรียนเลยอ่ะ
อ้าวแสดงว่ามันที่มันได้ของมาเยอะนี่แม่งปล้นแน่
นี่ไงกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว อันเนี้ย เจอแล้ว มีคนตาย ไอ้ห่า เนี่ย อันนี้ อันนี้มาใส่เนี่ย โอเค หินขุดได้ไหมวะ ลองเช็ค ลองเช็คดู ไม่ได้ ไอประตูอันนั้นมันต้องใช้หินสองร้อยใช่ป่ะเดี๋ยว
อือฮึ
ครับ
มันไม่ใช่หินไม่ใช่เหรอ
หิน ก็มันให้ดูอยู่ว่าหินมึงอ่านดีๆดิ
มันเมทัลไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
กดไปดู น่ะ metal fragment
ลองหาดิ ลองหาดิ หาจากไหน ครับ ตอนนี้เรามีคอมอยู่สองเครื่อง <coughs> ให้แฟนผมหา แล้วผมก็วิ่งเล่น อืม แต่มันพังประตูพังเลยอ่ะ คิดดูดิ มัน มันเถื่อนอ่ะ ดูบ้านพวกเนี้ยมัน มันใส่ประตูอย่างดีอะนะ แต่ไอ เอ้ย นี่เจอถนนละ แล้วเราจะกลับมันยังไงวะ
อ๋อที่รัก
หืม
มึงต้องไปทำจากเตาผิงมึงอะ
ตาผิง
เนี่ย
ทำยังไง
เนี่ย ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะอาจจะได้รับเมื่อคุณใส่แร่ในเตาเผา คุณจำเป็นต้องมีไม้หรือน้ำมันเชื้อเพลิงเกรดต่ำที่จะทำให้การเผาไหม้เตา
ไม้
อ๋อถ่าน
ถ่านอันไหนวะ
คือแบบมึงเอาไม้แล้วก็จุดไฟ แล้วมันก็จะเป็นไอ้ก้อนดำๆอ่ะ อยู่ในเตานั่นมึงอ่ะ
อ๋อ กูได้ยินเสียงปืนว่ะ
มึงจำทางกลับได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ทางนู้นมั้ง
มึงอย่ามั้งดิ
เสียง ตอนนี้เราเจอเสียงปืน เราตอนนี้เราอยู่สงครามนะครับ สงครามกลางเมืองนะครับ ยิงกันเปี้ยงพางนะครับ ใครเวียนหัวก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย
มันกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ได้ยินเสียงปืน มันก็ตก No no way holy shit
ไม่เห็นมึงเหรอ
เออ
ปืนเหรอ
เออดิ แป๊บนึงโอ้วิ่ง เห็นเสื้อแดงคนหนึ่งอ่ะ กูจะมาหาของ ขอร้องละนะ เอาไม้บรรทัดมาวัดดิที่รัก
โอ้โห ตัวประชิดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งอันตรายว่ะ อ๋อเจ็บนิ้วไอ้เหี้ยนิ้วหัก
จริงอ่ะ
ไม่รู้เลย
มึงอย่ากดค้างดิ
ซอมบี้ไอ้ห่าคิดว่าคน
ซอมบี้เหรอ
เออ โอ้โหเจ๋ง
ไม่รู้เลย
โดโด อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ แต่เอามาก่อน
มันไม่มีกระเป๋าเต็มเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แก๊ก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  โอ้ยตื่นเต้น
น่าจะโอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรแป๊บนึง อะไร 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 โอ้ อะไร อะไร อ๋อ อะไรวะ
ออกไปดิเผื่อมันมีเป็นหนามเหรอเหี้ยอะไรสักอย่าง
อ๋อไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค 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 ไม่อยาก ไม่ให้กูมา กูไม่มา อันนี้มันเขียนเนี่ย
Radiation ไม่รู้ว่ามึงติดพิษเหรอ
No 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 no
กลับบ้านนี่รักรีบๆกลับบ้าน
กูแดก กูแดกอาหาร กูแดกอาหาร กูเพิ่มยาไปด้วย no no
ที่รักกลับบ้าน
no บ้าน บ้าน โอ้ บ้าน กู กู กูต้องทำไงเนี่ย
กลับบ้าน กลับบ้านเร็วเร็ว
ว้าย
เร็วปั๊มยา
หาอาหารใน Google เร็วเผื่อใน Google ช่วยได้ เร็วเร็ว Google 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 อันนี้บ้านกูใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่บ้านกู เร็ว Google Google เร็ว พีทเร็ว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  Google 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 Google
มึงหนาวด้วยนั่นน่ะ
โอ้ยกูหายแล้วอ๋อเครื่องบินไอ้เหี้ยเครื่องบินว่ะ
มึงหนาวด้วยรักมึงหนาว ที่รักมึงหนาว
เออหนาวหาเร็วหาคำว่าหนาว กูต้องการเสื้อผ้า
มึงต้องไปนั่นน่ะผิงอ่ะเตาผิงอ่ะเตาผิงอ่ะไปจุดไฟเตาผิง
ตรงนั้นกูจุดไม่ กูไม่มีไม้ กูหาบ้านก่อน บ้านกูอยู่ไหนวะ บ้านกูอยู่นี่ เดี๋ยวนึงบ้านบ้านบ้าน บ้านกูอยู่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็ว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 
ปิดปิดเอ้ยโอ
ไปก่อไฟเลย
เค อืม
<laughs>
ไม้ ไม้โอเค เราก็มีที่ก่อไฟอยู่นี้นะครับ มัน <coughs> ต้องใส่อีกอันนะ
อ๋อ มันเป็นมึงเข้าไปในเขตห่วงห้ามเว้ย มันจะมีเสียง
เฮ้ยมัน
มันบอกว่ามันจะมีเสียงคอกแคกคอกแคกเตือน
มันต้องใส่เตาผิงใส่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่อันนี้ใช่ไหมกูใส่ไว้นะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ได้ยินยังเนี่ย
อ๋อนี่ไง โอ้
แล้วมึงก็รอ
yes
แล้วมันก็จะมีฐาน
แล้วกูใส่ไม้ไปต้องเยอะเนี่ยนะต้องเก้าสิบเก้าอันน่ะ
มึงก็ลองเอาออกมาดิ
ออกไม่ได้เฮ้ยแต่นี้มันมีให้กดเนี่ยอันเนี้ย off
Open
open อ๋อ โอเคครับ เราก็กันหนาวได้นิดนึงช่วงระยะค่ำคืน
ที่รักเนี่ยมันบอกว่ามันจะมีเสียงเตือนตอนมึงเดินเข้าไปในเขต
อ๋อ
เมื่อกี้มีใช่ไหมล่ะ
มีเลย
แล้วมันก็ยังเข้าไป <laughs> นึกว่าโดนยิง
โอเค อันนี้เราก็ทำการเผา เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่เตาผิงกูยังหนาวเลยกูต้องเปิดสองเตา เปิดละ โอเค
อ๋อ อันนี้แหละมั้งที่รัก
นี่ไง
อุ้ยที่รักที่รักที่รัก
ไฟไหม้ร้อนเหรอไอ้เชี่ยเอ้ยปิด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 กูร้อนโอ้ร้อน อ๋ออ๋อหนาวอีกอ๋ออะไรเนี่ย โอเคครับเราก็อยู่
ที่รักที่รักที่รัก
เดี๋ยวเรากูดูนี่ก่อน
ที่รัก
เออช่างแม่งไอ้สัตว์เอาไฟออกมาสัตว์ นี่ไม่มีแล้ว นี่มีอันนี้อันเดียว
ที่รักมันมีให้เพิ่มอะไรด้วยนี่มึงลองไปดูตรงนี้ดิ เนี่ยเวลามึงกดเข้าไปดูใช่ป่ะ
เฮ้ยนี่ไงกูได้มาแล้วนี่ใช่ป่ะ
ได้อะไร
ตะกี้เนี่ยมึงมึงอะไรเคยกดเข้าไปดูอะไรตะกี้เนี่ย เนี่ยมันต้องใช้อันเนี่ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยคนมา ฮัลโหลไมโครเลกัน ฮัลโหลไมโครเลกันยะ ฮัลโหลโกเลกัน
อย่าเปิดที่รัก
กูไม่เปิดหรอก นั่นไง Hey you where you go โอ้โห
ผีหรือเปล่าวะ
ผีหาอะไรวิ่งเหมือนจรวดเลยฮะชู โอเคครับ เดี๋ยว
นี่ไงเอานี้ออกมาคราฟดีน่ะเนี่ยอันดำๆเนี่ย
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
นี่เออ
ออกมาคราฟอะไรมันมีไม่พอมึงก็ดูดิเฮ้ย
คราฟอย่างอื่นไง
คราฟอะไรเรา เนี่ยมันไม่มีที่คราฟแล้วมึงดูเดี๋ยวมันต้องใช้เยอะ อันนี้อะไรเนี่ย
Low quality metal
ไม่รู้ช่างแม่งกูจะเอาประตูอย่างเดียวตอนเนี้ย โอเคครับงั้นไว้เราเจอ part ต่อไปครับงั้นผมเฮ้ยนี่เดี๋ยวคนก่อน
<laughs>
งั้นเราก็เจอ part ต่อไปนะครับตัวผมก็จะนอนอยู่ตรงนี้แหละถ้าประตูอุ๊ยกลัวประตูพังว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไปเอาของมาใส่ตัวก่อนไหม
ไม่ถ้ามึงเข้าใจปะตัวกูจะนอนอยู่ตรงเนี้ยมึงเข้าใจปะ
อือฮึ
เออกูจะแอบไปตรงไหนดีเนี่ย
ไปเอาของมาใส่ตัวไว้
ฮะ
เอามึงออกตัวมึงก็จะนอนนะ
ไม่เอา เออตัวกูจะนอนอยู่ เฮ้ยไมโครเลกันกูเลกัน ไมโครเลนยะ
ใช่ป่ะ
Hallo.
ไมโครเลนเดี๋ยว อ่าฮะ
Ah ja.
เอ้ยแน่
อ่าฮะโอเคเออมาแล้วเพื่อนกู โอเค คอมชนคอม เย้ <laughs> จากกองโจรไอ้เหี้ย เฮียเฮียเฮียได้
นี่มันมามันมันมาบ้านถูกเลยวันนี้
ได้ item ได้ item เฮีย กูซ่อนไว้อย่างดี โอ้ยเพื่อนกูแม่งโคตรโคตรโคตรเจ๋งอะไอ้สัส อยู่โอเค
บอกมันดีอยากทำเตียงอ่ะช่วยทำเตียงหน่อยเลย
นะฮะ เอ่อ ich hab ich weiß nicht, äh, mach Tür Tür neu verstehen มันกำลัง
มันหนาวที่รักมึงหนาวมึงหนาวไปก่อไฟ
บอกเข้าไปโอเค เออแล้วก็มี
ที่รักมึงร้อนมึงร้อน
นี่เพื่อนกูยังหล่ออะ
ยิงที่รัก
เย็นไปเอาอะไอ้เหี้ยกูสาดเจอคนดีเหี้ยเดี๋ยวมันก็ถ้ากูยิงมันเดี๋ยวแม่งมาพังประตูบ้านกูไอ้สัตว์
Ich hab dir mal ein paar Sachen reingelegt.
ฮะ
ผมมึงกลัวประตูบ้านพัง
อ่าฮะ
Ich hab dir mal ein paar Sachen
บอกให้มันช่วยทำให้นี่ในประตูเหล็กอะ
reingelegt.
อ่าฮะโอเค เออ kannst du machen Tür Tür neu verstehen Tür neu gemacht. Ich hab ich hab Angst für äh, andere machen kaputt.
ขอบคุณ
Und du Pause oder was?
Moment.
โอเคมันบอกเรา
ฮะ
มันบอกรอก่อนไม่ใช่แม่งรอก่อนยิงกูซะไอสัตว์ กู
Ich hab nicht genug Mats.
มันมันจะทำเตียงให้อะ
<coughs> อ่าฮะ
แล้วที่เราถ้าเกิดคนข้างบนมันลงมายิงมึงทำไงอะ
ไม่รู้
Kannst du mal hier aufmachen?
เน่เน่นิดไม่เน่ะ นี่อีกไว้สิทธิ์
<laughs> Nicht deins.
แวร์ เจ้า
อะไร
คงไม่ใช่ของฉัน ไม่รู้อีบักเอออีบักเทืออะไรเนี่ยวัดเทน วัดเทน
Ja, dann mach die Tür auf.
มึงก็เอาประตูมาเลย
กูดีเอเดกูดีเอเด
แต่ ว่าไอทีดีใช่
Kannst du auch mitkommen in die Zombie-Stadt.
ไหม
Ich geb dir hier das Gewehr hier.
เดี๋ยวโอ เค อ่า come to some โอเค I go I go follow you
So.
come to some let go
Komm, nimm hier die Waffe, nimm die Waffe.
จะไปไหนครับ
กูเหงื่อตกแล้วไอ้เหี้ยมันนี่นี่ so
มันให้มัน
โอ้ my โอ้
Das ist die Munition.
มันให้อะไรอ่ะ
ให้ของ อ๋อ
Ich nehme die Pistole.
มันให้เอาของไปเก็บไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้
มันต้องเอาธนูออกก่อนไหม
Aufmachen.
ปืนนั่นน่ะ
โอเค I I go to some โอเค I go out
Ja.
โอเคครับเราก็ได้เพื่อนนะครับ
ปิดประตูยังอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่แน่ใจไปดูดิ
เออ ปิดแล้วปิดแล้วไอ้เหี้ยไม่หัวเราะใหญ่เลยไอ้เหี้ย <laughs> มันบอกว่า
โอ้มันไม่ใช่ของมึงแล้ว
ไม่มันบอกให้กูอะเปิดประตูข้างบนแต่กูบอกว่าไม่ใช่ของกู
Den anderen einfach abschießen.
อ่าโอเค ไอ้เหี้ย กูแม่งจี้สัตว์เลย
ที่รักถ้าเกิดคนข้างบนมันลงมาฆ่ามึงตอน มึงนอนทำไง
Ja, die schießen schon.
ก็ซวยไปเด็
ทำไมไม่เอาประตูมากั้นอีกอะ
กูไม่เอาเออว่ะจริงว่ะ
เอาประตูมากั้นไว้อะ มันก็จะเข้ามาไม่ได้ถ้ามันไม่พังประตู
อืม โอเค กูติดอ่า ไว้สุวัสดิกึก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 
เนี่ยแหละทางอันตราย
ไม่รู้อะแต่กูวิ่งตามมันไว้ก่อนครับ ไม่รู้ว่า part นี้จะกี่นาทีนะครับแต่ก็ดูแบบโอ้โหเสียงปืนสนั่นเมืองไอ้เย็ดเขา ไม่รู้ว่ากี่นาทีเราก็
ไอ้นี่มันน่าจะเก่งเนาะ
เออเก่งดีเฮียไม่เก่งได้ไงอะ ซอมโอ้ มันไม่ฆ่าด้วยอ่ะไอ้เฮียโคตรใจดีอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันปิดได้
เออ
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่าบอกนะมันมาปล้นของที่เนี่ย
เออเดี๋ยว
Hier gibt
<laughs> เยอะ โอเค มันเจอคนมันไม่ฆ่าโคตร friendly อ่ะ
gibt's immer wieder so Bags und so, die einfach aufmachen.
โอเค
ก็ตัวละครมันยืนอยู่ฝั่งประตูอะ
กูเชื่ออะไรไม่รู้เรื่องกูไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
Zum Beispiel hier, guck.
เยอะ
มันให้มึง เฝ้าอ่ะ
Komm her.
เออ
Müssen schnell sein. Zum Beispiel hier, das da.
โอเคโอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
Die spawnen immer wieder.
เดี๋ยวคอมสเวิร์ก มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อะ
คอมสเวิร์กอีชอบเอ่อ คังส์
Ich mach noch den einen hier.
ไอ้เหี้ยมึงมึงถึกว่ะไอ้สัตว์กูแบบเสียงซ่าไปหมดทั้งหัวแล้วไอ้ เหี้ย
Ah, hier ist nix.
เก็บไปหมดไอ้ สัตว์
Da oben auch nichts.
โอ้ยชอบปิเซียน โทษเกน
Jetzt mal kurz langsam raus.
เยอะ โอ้โอ้ไม่เนอะเพื่อนละยาก ช็อกเซนไอนะ
มันยิงเหรอ
ไม่ยิงไม่ยิง
Ah, hier ist einer.
ที่รักเลือดมัน
เฮ้ย ชีสันชีสัน โอ้ โอ้โอ้
เพื่อนมันยิงมึงหรือเปล่า
ใช่เหรอไม่ใช่
โดนอะ
แม่งถึกจังวะไอสัตว์ ไอ้เหี้ย what the fuck no way โอ้ย ใช่ เส
Hat der nix?
อย่าบัน นิโทษอีชอบปิเซียนโทษ
Der ist drin.
my friend
ไปเชื่อเพื่อนจะหมดแล้ว
อีชอบปิเซียนโทษ help me please ชอบเดท
<laughs>
เอออย่าเน่เน่ปิเซียนโอเคโอเค
เรื่อยๆ
Ah, die Tür aufsprengen können wir nicht.
ไปรถแล้วที่รักเลื่อนรถ
อีชอบปิเซียนโทษ my friend เซ็กเฟีย โอเค มักเธอสู้ มักเธอสู้ มักเธอสู้
นี่ไงยาที่รัก
ไหน
มึงมียาอยู่ในตัว
ใช่เหรอเออว่ะ Come on
ทำไมเลือดมึงไม่เพิ่มอ่ะ
ไม่รู้เลย
มึงต้องการเสื้อผ้า
อ๋อมันมันส่องได้ด้วยเว้ย
มึงต้องการเสื้อผ้าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เดี๋ยวใช่น่าใช่ เชื้อลูกไม่มีไอ้สัส
ลูกธนู
ไม่ถึกจังวะ โอ้ nice ไอ้เชี่ยมันเก็บของแล้วอะ
Ja, kannst du haben.
ว้าวชอบ ชอบชอบ
นั้นหัว
ชอบชอบ
หัวกระเท้ามึงเอาไปใส่ด้วยกันได้ไงเนี่ย
กล่องพยาบาล เท้าอันนี้ โอเค
เย้เฮ้ยมึงไม่หนาวเลยเว้ย
มันเพิ่มเลือด <coughs> เด็ดกูหล่อแล้วอ่ะเอาเอาจับดาบตัดติดดู
ที่รัก จบ part แล้ว
ไม่จบกูต่อ <laughs> เดี๋ยวใครใครอยากดูก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็สภาพโอเคหมดทุกอย่างแล้ว เฮ้ยลูกกระสุนกูเหลือกี่นัดวะเนี่ย สองนัด
มึงเคยยิงโดนมั้งไหม เฮ้ยที่รักที่รัก
ไม่โดนเลย เออมันยิงมันยิงเห็นละ โอ้ยไส้แตกไอสัตว์ อักตุงอักตุงอักตุง
นี่มันเอามีดฟันได้ด้วยเนี่ย ผีเหรอ
Is dead is dead it โทษ
อ๋อไม่เกี่ยว อู้อะไรนะเอ้ยกางเกง รักมึงได้กางเกงแล้ว
กางเกงติดพิษกางเกงติดพิษ
ใช่เหรอ เฮ้ยลูกกระสุนนะที่รักมึงเลือดรถอีกอะ
เออเชี่ยเอ้ยรถอะไรนักหนาวะเนี่ย
เพื่อนมึงหายไปไหน
ไม่รู้เลย เชี่ยมึงมึงมึงแม่งโหดเกินไปแล้วว่ะจริงๆไอ้ห่า กูแบบ
ถามมันดิเลือดมันไม่ลดแล้วเหรอ
ไอ้เกณฑ์วัดเถอะนะ
Ja.
กูเจอคนว่ะ มองไม่เห็นแล้วเฮียยิงแม่งก่อน
จุดไฟ จุดไฟกลับบ้านหน่อย
อีเกนวัดเถอะอินซูเฮาส์นะ บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหน
มึงเดินผิดทางแล้วเนี่ย
บ้านอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่คุ้นเลยวะที่เรา
ใช่เหรอ
เฮีย
ไม่รู้ไม่รู้ กูพยายามหาบ้านอยู่เนี่ย แป๊บนึงดิ
กูว่าไม่รอดแน่ๆเลยวะ ที่เราว่า โอ้ my
นี่เปล่าวะเดี๋ยวดูทางนี้
goodness
อ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ใช่เหรอ มึงจำบ้านสังกะสีนี้ได้
เออ กูจะตายแล้วเลือดลดเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย
ที่รักปั๊มยา
บ้านอยู่ไหนวะกูจะกลับบ้าน
นู่นนู่นฝั่งซ้ายๆของเรา
ใช่เหรอ มันไม่ใช่มีคนอยู่ไอ้สัตว์กูจะตายไหมเนี่ย
ปั๊มยาดิ
อ๋อ บ้านกูต้องอยู่หลังนี้แหละหลังใหญ่ๆ โอ้ my two house นี่ไงอ๋อ
มันไม่ใช่บ้านมึง
อ๋อ บ้านกูรอเพื่อนมา
ที่รักตอนเช้ามึงก็ลองสร้างบ้านใหม่ดูดิ
โอเค
ไม้ก็มีเยอะอะ
อือฮึ
มึงมึงถือไฟไอ้นี่มึง
เอาไอ้เหี้ยกูไปกดยาย
ที่รักมึงถือไฟมึงก็ไอ้นี่ดิ มึงก็ร้อนเนี่ย
เฮ้ยมันเอาอะไรใส่วะเนี่ย
ก็นี่ไงฐานที่กูบอก
มันต้องใส่ไม้ด้วยใช่ปะ
เหี้ย
ไม้ โอ้มืด โอ้ดูดิมันเอาอะไรมาใส่อะที่รัก
อันนั้นกล่องดูดิมีกล่องด้วย
อืม
เดี๋ยวที่รักไปกดไหมเฮ้ยอยากเล่นบ้างแล้วว่ะแม่ง เดี๋ยวเขาโหลดมาเล่นที่บ้านเขา ถ้ามันเล่นได้
อืม
จุดไฟ เย่
โอเค <coughs>
นี่โรแมนติกว่ะที่รัก
อืม
<laughs>
เราก็จุดไฟไปเรื่อยๆเอ้า ดับแล้วก็เปิดอันนี้นะ อันนี้มีอยู่เนี่ย
โหเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเก็บไว้
เย้
เสื้อผ้าพัง กูกูได้ของมาเยอะเลยเฮ้ยกูได้นี่ไม่ต้องสิบเก้าอันเนี่ยใกล้ได้แล้ว
อื
นี่ไง
ม
ใกล้ได้แล้ว นี่
เฮ้ยเหลืออีกร้อยกว่าอันนี้เหรอ
เราได้กระสุนอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ต้องเก็บไว้บ้างละแอบแอบไว้บ้าง มันแอบไม่ได้ว่ะตรงเนี้ยต้องแอบตรงนี้ว่ะไม่ใช่มองไม่เห็นอีก
<laughs>
โอเค นี่หินเต็มเบยเก็บให้หมด เอ่ออะไรวะอะไรเก็บบ้างยา
ที่รักเขาอยากสร้างบ้านให้อะ
อืม เออมันต้องสร้างอะไรไม่รู้ที่รัก ตอนนี้คุณหล่อแบบเหมือนพระเอกพระเอกฉันเหมือนพระเอกในหัวใจเธอ
ถ้ามึงใส่เยอะกว่านี้มึงหลบไม่ได้ละ
ปืนเก็บปืน ลงได้ยังได้เลย <coughs> เออ กูกลัวคนมาทำประตูบ้านกูพังวะเนี่ยไว้ติดตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันมันตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดตรงนี้มันก็น่านี่อยู่แต่ว่าเฮ้ยหรือว่าเราทำประตูเป็นสองชั้นน่ะ
นะ
แต่ว่าเราเราต้องเราต้องไอ้นี่ก่อนอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ แล้วก็ <coughs>
กูว่านะที่รักมึงต้องทำประตูกั้นข้างบน
อืม เออจริงจริง
เนี่ยน่าจะกั้นกับประตู
เดี๋ยวย้ายบ้านเดี๋ยวเราต้องย้ายบ้าน
ก็นี่ไงเดี๋ยวกูทำบ้านให้นะมึงกูทำ
เฮ้ย part มี part อ๋อ ใส่ part ได้ ต้องลองครับ
อันนั้นมันแค่ไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
นี่ไง
เออ นี่ไง change lock
นี่เหรอ
นี่เออฮะ
เออ เอาเป็นรหัส ใครที่ดูคลิปอยู่นะ อย่านะฮะเอามือปิดไว้นะ อะไรดี พาร์ท โอเคครับ
ที่รักมึงก็ใส่เบอร์ที่มึงใช้ประจำเนาะ
อืม ใส่ไปแบบง่ายๆดีกว่า เรียงเรียงให้มันเรียง นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาจด เอาโทรศัพท์มาจด เดี๋ยวลืม เดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้ เร็ว เอาโทรศัพท์มาจด
ตัวมึงมึงไม่ต้องใส่พาร์ทไม่ใช่หรือไง
เออ แต่คนอื่นไง นี่ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยดูนี่ ดูนี่ โอเค เอาโทรศัพท์มาจด อ่าฮะ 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 เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเรานะครับ
เวลาคลิปลงมึงก็ปิด
อืม
เลขอะไรนะ
เนี่ย เรียงเนี่ย
เหรอ
เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์
แล้วมึงก็พูดอีกเนาะ
โอเคนะครับ ไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับผม
So everything that makes me whole 今君に捧げよう。 I'm your world.